โอ้ ออกเบิดยวงเลยจ้ะ หอยปังกับหอยโข่งมันอันเดียวกันบ่พี่น้อง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูหอยปังเด้อจ้ะหอยปังลวกจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ม้วยไปพ้ออยู่ตลาดมาพี่น้องตลาดพิบูลหายากยากหอยปังไปพ้อก็เลยจัดมา2โลโลละ50บาทกินแกล้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดทำเองเห็นบ่ มาจ้ะแซ่บๆกันจ้ะพี่น้องบ่ได้กินดนๆบ่ค่อยมีขายจ้ะทางนี้ <coughs> หายาก หอยปังไม่ต้องเอาตาออกแล้วก็บ่ต้องเอาขี้ออกเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ ออกเบิดยวงเลยจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน สะระแหน่ กินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ หอม แรดิช งามๆ หน่วยนี้ใหญ่ๆพี่น้อง สิเอาออกได้บ่ เบิ่ง ขาดจ้ะ หอยปัง <laughs> ยำกรุบกรุบพี่น้อง แซ่บ บ่เหนียวบ่ ไผมักกินเมนูนี้ก็คอมเมนต์แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บ น้ำจิ้มแซ่บ เมนูกับแกล้มเด้มื้อนี้ <coughs> แต่ว่าบ่มีน้ำลำไยเนาะพี่น้อง <laughs> ออกได้เบิดยวงเลยจ้ะ พี่น้อง โอ้ หน่วยนี่ แบบใหญ่จ้ะ ส่ำกำปั้น สุดยอด ซดแจ่ว แซ่บ เข้มข้น น้ำจิ้มกับเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะพี่น้อง เอาใส่ในถ้วยเลย พี่น้องสงสัยคือกันกับหมวยบ่ว่า หอยปังกับหอยโข่งมันอันเดียวกันบ่พี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์แหน่เด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้หมวยก็เอิ้นตามที่แม่ค้าเพิ่นขายเนาะจ้ะ หอยปัง แต่ว่าก็มีคอมเมนต์ว่า <coughs> หอยโข่งนะพี่น้อง ก็เลยอยากได้คำตอบ <laughs> ลางเทื่อก็กินอย่างเดียวค่ะพี่น้องหมวยอะ เพิ่นพาเอิ้นหยังก็เอิ้นนำเพิ่น พู้นน่ะ ปูตัวนี้ ขาด เสียดาย ขาด <coughs> อุ้ย โอ้โห ออกเบิดยวงเลยจ้ะ ยังอันก็ออกง่ายยังอันก็ออกยาก ยังอันก็ขาด แต่ว่าดีอยู่พี่น้อง ตัวนี้ ส่วนมากสิออกเบิดหลายกว่า เอาออกได้เบิด เบิดยวง แซ่บ เบิ่งหน่วยนี่ ปู ออกได้เบิดพี่น้อง เสียบไม้ก่อน มันสิเหี่ย สุดท้าย คือจั่งหินนี่พี่น้อง อ๋อ <coughs> แซ่บ หอยโลครึ่ง เบิดพอดีพี่น้อง ซื้อมา 2 โล <coughs> แต่ว่าเอามากินประมาณโลครึ่ง เอาละค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ เมนูหอยปังลวกจิ้มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เนาะค่ะพี่น้อง แกล้มมะระจีนแล้วก็แตงกวาแรดิชกรอบๆ แถวบ้านหมวยโดนๆ จั่งสิได้พ้อหอยปังพี่น้อง หายาก เห็นเพิ่นเอามาขายก็เลยฟ้าวจัดมา ขอบุญขอบคุณพี่น้องคือเก่านะคะ ทุกคนทุกกำลังใจที่ติดตามรับชม ซัพพอร์ตเป็นกำลังใจดีๆ หรือว่าจะเข้ามาติชมแนะนำจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็ผู้ใดที่ว่าอยากสั่งก๋วยจั๊บ หนังไก่ทอด ขะแหนงหน่อไม้อ่อน หรือว่าหม่ำหมูหม่ำเนื้อเนาะจ้ะ ทักข้อความเพจก็ได้พี่น้อง ทักไลน์บ่ได้ก็ทักข้อความเพจเนาะจ้ะ คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหมวยกินสดลวด หรือว่ากินมูมาม กินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้ มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ